เงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงสู้เงินเฟ้อแบบก้าวกระโดดนะครับจากธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารกรุงไทยออกเงินฝากประจำนะครับดอกเบี้ยสูงโดยอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยมีสูงสุดนะครับในเดือนที่ สิบสาม คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดแต่เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เราไปดูรายละเอียดนะครับกับเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงตัวนี้กันเลยดีกว่า เงินฝากประจำสู้เงินเฟ้อระยะเวลาการฝาก สิบสาม เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up นะครับแต่เฉลี่ยมันจะอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นี่แหละ เปิดรับฝากตั้งแต่ สามสิบ กันยายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยอัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up เป็นดังนี้นะครับระยะเวลาการฝากเดือนที่ หนึ่ง ถึงเดือนที่ หก ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดือนที่ เจ็ด ถึงเดือนที่ สิบสอง ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเดือนที่ สิบสาม ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเอง โดยเงื่อนไขผลิตภัณฑ์นะครับกลุ่มเป้าหมายก็คือบุคคลธรรมดานะครับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยและมีถิ่นที่อยู่นอก นอกประเทศนะครับ สองนะครับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอาทิสมาคมมูลนิธิวัดเงิน ศาสนสมบัติกลางศาลศาลเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมโบสถ์มัสยิดสถานศึกษาของเอกชนองค์กรและสา สาธารณกุศลต่างๆนะครับ สาม กลุ่มเป้าหมายราชการนะครับสถานศึกษาของรัฐบาล อัตราดอกเบี้ยบอกไปแล้วนะครับแล้วก็การเปิดบัญชีและการฝากแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทห้ามถอนเงินฝากบางส่วนนะครับแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนเข้าบัญชีคู่โอนแบบออมทรัพย์หรือกระแสรายวัน นะครับถอนก่อน สาม เดือนจะไม่จ่ายดอกเบี้ยถอนหลัง สาม เดือนแต่ไม่ครบกำหนดฝากจ่ายดอกเบี้ยในอัตราเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศ ของผู้ฝากณวันฝากและหักภาษีณที่จ่ายสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไปจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคาร ครบกำหนดฝากให้ถือว่าเงินฝาก Step Up สู้ เงินเฟ้อ สิบสาม เดือนเป็นอันสิ้นสุดโดยธนาคารจะเปลี่ยนประเภทเงินฝาก Step Up สู้เงินเฟ้อเป็นเงินฝากประจำ สาม เดือนทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยและเงินเงื่อนไขการฝากบัญชีเงินฝากประจำ สาม เดือนเป็นไปตามอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกำหนดไว้ณขณะนั้นโดยยังคงใช้สมุดเดิมและเลขบัญชีเดิมได้ในการฝาก ห้ามนำเงินฝากไปใช้ในการค้ำประกันสินเชื่อหรือโอนสิทธิ์เรียกร้องเป็นประกันสินเชื่อหรือห้ามนำไปใช้ค้ำประกันอื่นๆต่อหน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมายนะครับเงื่อนไขมีแค่นี้เองเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับตัวเงินฝากประจำพิเศษสู้เงินเฟ้อระยะเวลาฝาก สิบสาม เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยโดยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็สามารถที่จะไปเปิดบัญชีกันได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทยนะครับทุกสาขาเลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆนะครับ